ชื่อเจนะครับ เพื่อนแนะนำมาให้รู้จัก BHI Clinic แล้วก็ทำไมเหตุผลถึงต้องมาปลูกผม เพราะว่า ผมต้องใช้บุคลิกภาพในการทำงาน แล้วก็ทางบ้านผมร่วงเกือบหมดทุกคน เพราะว่าน่าจะเป็นกรรมพันธุ์ ก็เลยมาทำไว้ก่อนนะครับ
พอเห็น hairline แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นแล้วก็เย็นหัว หลังปลูกไปก็3-4 วันแรกรู้สึกเจ็บนิดๆนะครับ หลังจากนั้นก็ดีขึ้นณตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว แต่ว่ามันจะมีอาการคัน แล้วก็เป็นขุยๆนิดนึงครับผมนิดนึงครับผม เพราะว่าเราต้องดูแลกลัวกราฟมันจะหลุด ก็แค่ 7 วันไม่มีปัญหา เพราะว่าเวลาสระเราต้องระวังไม่ให้มัน รุนแรงหรือว่ากราฟมันหลุดนะครับ ขยำเป็นฟองแล้วก็ใส่ตามที่สอนไปครับ